สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะแนะนำวิธีการจัดการสินค้าที่กำลังขายอยู่ คลิปนี้จะยกสินค้าของ Shopee เป็นตัวอย่าง เพื่อสอนวิธีการแก้ไขสินค้า ไม่แสดงสินค้า และจัดการสินค้าลบแล้วแบบทีละรายการและแบบเป็นชุดค่ะ หนึ่ง วิธีการแก้ไขสินค้า แก้ไขสินค้าแบบทีละรายการ สินค้า เลือก Shopee ขายอยู่ เลือกสินค้าที่ต้องการแก้ไข กดไอคอน แก้ไข เข้าไปทำการแก้ไขข้อมูลสินค้าได้เลย แก้ไขสินค้าแบบเป็นชุด อยู่หน้าขายอยู่เช่นกัน เลือกสินค้าที่ต้องการแก้ไขหลายรายการ กดแก้ไขเป็นชุด เข้าไปทำการแก้ไขข้อมูลสินค้าได้เลย หากแก้ไขเสร็จแล้วกดอัปเดตได้เลย สอง วิธีการดำเนินไม่แสดงสินค้า อยู่หน้าขายอยู่เช่นกัน เลือกสินค้าที่ไม่ต้องการแสดง กดไอคอน ไม่แสดงที่ด้านขวา แบบนี้คือวิธีแก้ไขทีละรายการ หากต้องการแก้ไขสินค้าแบบเป็นชุด เลือกสินค้าที่ไม่ต้องการแสดงหลายรายการพร้อมกัน กดไอคอน ไม่แสดงที่ด้านซ้ายตรงนี้ สาม วิธีการจัดการสินค้าลบแล้ว เมื่อสินค้า sync เข้าไปใน BigSeller แล้ว หากคุณลบสินค้าใดสินค้าหนึ่งใน Seller Center หรือถูกระงับโดยแพลตฟอร์ม กด sync สินค้าอีกครั้ง สินค้านั้นจะถูกย้ายไปที่รายการลบแล้ว คุณสามารถตรวจสอบว่าสินค้านี้ถูกลบหรือไม่ใน Seller Center หากยืนยันว่าถูกลบแล้ว กดลบที่ BigSeller ได้เลย หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กดติดต่อเราตรงนี้เพื่อติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าได้นะคะ